อี พี สิบสี่ กับงานรีโนเวทบ้านท่านขุนเมืองอยุธยากับ อี พี นี้เข้าสู่ อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เข้าถึงหน้างานแล้วทีมงานทำอะไรบ้าง มะปรางมาอัปเดต อี พี ที่แล้วเราได้กุฝาภายในเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ กับเสริมเสาหรือครอบเสากลม ตกแต่งภายในแบบนี้เลยค่ะเราได้เสริมเสากลมแบบนี้ ตกแต่งเพื่อความสวยงามค่ะ เป็นดีไซน์ของบอสเขาแหละอันสวยๆ ปังๆ แบบนี้เลยลูกค้าท่านใดสนใจต่อได้ที่เพจมะปรางค้าไม้ได้เลยนะคะ ระหว่างช่องลายฉลุบนตัวบ้านบอสออกแบบไม้เหลากลมแบบนี้ดีไซน์ออกมาเก๋ๆเพื่อปิดระหว่างของช่องของลายฉลุในตัวบ้านแบบนี้เลยค่ะ เราจะติดรอบๆ ระหว่างช่องที่มะปรางชี้นี้เลยนะคะ ตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมะปรางจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ อันนี้เราทำภายในและภายนอกด้วยนะคะมะปรางพาไปชมภายนอกบ้างนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อมะปรางได้เลยนะ งานภายนอกของเราได้ติดตั้งฝ้าภายนอก รอบตัวบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก่อนติดตั้งฝ้าภายนอกจะเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งแล้วก็จะสวยๆแบบนี้เลยพร้อมติดเชิงชายลายฉลุเชิงชายลายฉลุสวยๆแบบนี้ แกะด้วยคนนะคะ เป็นงาน handmade สั่งผลิตตามสั่งค่ะ เชิงชายลายฉลุแบบนี้เราได้ติดตั้งชั้น สอง และชั้น สาม นะคะค่ะท่านใดสนใจงานสวยๆแบบนี้อย่าลืมติดต่อเพจมะปรางค้าไม้นะคะสำหรับ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย